ไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งตำบล เพราะเสียงของคุณสร้างอนาคตดีๆ ให้บ้านเราได้จริงๆ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
การเลือกตั้งคือหัวใจของระบอบประชาธิปไตย และเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน ในฐานะประชาชนควรเตรียมความพร้อมก่อนไปเลือกตั้ง เพื่อให้การใช้สิทธิเลือกตั้งของเรานั้นถูกต้อง และมีความหมายอย่างแท้จริง อีกไม่กี่วันก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับ ผมต้องเตรียมตัวยังไงให้ไม่พลาด ตื่นเต้นมาก เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของผมเลย
เริ่มจากสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เช็คสิทธิ์ของตัวเองให้ชัดเจน ตรวจชื่อในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อำเภอ อบต หรือเว็บไซต์กกต หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ถ้าชื่อตกหล่นหรือสะกดผิด ต้องแก้ไขก่อนวันเลือกตั้ง อย่างน้อย สิบ วัน ไม่อย่างนั้นอาจเสียสิทธิ์ไปแบบน่าเสียดายมาก
แล้วเมื่อถึงวันเลือกตั้งแล้วครับ
ตรงเวลานะคะ เขาเริ่มเปิดให้เราไปเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็น พอไปถึงหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ อย่าลืมตรวจสอบลำดับชื่อที่ป้ายหน้าหน่วยเลือกตั้ง เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม บัตรหมดอายุก็ยังใช้ได้ หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่าย และมีเลขประจำตัวประชาชน และต้องไม่หมดอายุ สามารถใช้ได้ค่ะ
แล้วตอนทำเครื่องหมายในคูหานี่มีอะไรต้องห้ามทำเด็ดขาดไหมครับ
มีค่ะ ใช้ปากกาของหน่วยเลือกตั้งที่จัดไว้ให้ กากบาทชัดๆ ในช่องทำเครื่องหมาย ซึ่งเป็นหมายเลขผู้สมัครที่ต้องการจะเลือก ห้ามเขียนเพิ่ม ห้ามขีด ห้ามวาด เพราะนั่นคือบัตรเสีย แล้วคะแนนของคุณจะไม่มีความหมาย พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย แล้วหย่อนลงหีบด้วยมือของคุณเองค่ะ
ฟังดูจริงจังสุดๆเลยครับ
เพราะนี่คือเสียงของเรา คือพลังของบ้านเรา เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปใช้สิทธิ์อย่างสมศักดิ์ศรีของเราค่ะ ขอย้ำ ถ้าสงสัยว่าจะกากบาทอย่างไร หรือบัตรเลือกตั้งประเภทไหน เลือกนายกอบต หรือสมาชิกอบต สามารถสอบถามกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้
เข้าใจแล้วพร้อมที่จะไปเลือกตั้งแล้วครับ สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ทุกคนรู้ไหมว่าบัตรเลือกตั้งแต่ละใบมีค่ามากกว่าที่คิด อย่าให้เสียงของคุณหายไปเพราะบัตรเสีย พร้อมใจกันไปเลือกตั้งแบบถูกต้อง ด้วยการกากบาทบัตรดีลดบัตรเสียกัน ก่อนกากบาทอย่าลืมดูข้อมูลผู้สมัครหน้าหน่วยเลือกตั้งว่าหมายเลขอะไร บัตรเลือกตั้งนายกอบตหรือสมาชิกอบตบัตรสีอะไร ดูให้ดีอย่าจำสลับกัน แล้วใช้ปากกากากบาทในช่องทำเครื่องหมายจำให้แม่นก่อนที่จะกากบาท อย่าลืมนายกอบตเลือกได้คนเดียว สมาชิกอบตเลือกได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี ห้ามขีดเพลิน ห้ามฉีกบัตร ห้ามเขียนอย่างอื่นลงในบัตรเลือกตั้งโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะกลายเป็นบัตรเสียทันที บัตรดีหนึ่งใบคือเสียงสุจริตหนึ่งเสียง ร่วมสร้างอนาคตตำบลของเรา ด้วยการกากบาทบัตรดี ลดบัตรเสีย สะอาด เที่ยงธรรม พร้อมลุย สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
พี่น้องประชาชนครับ รู้หรือไม่ว่า สิทธิการเลือกตั้ง คือสิทธิทางการเมืองที่สำคัญของคนไทยทุกคน ทุกเสียงของพี่น้องประชาชนมีความหมาย ที่สำคัญจะต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพื่อพัฒนาบ้านของเราให้ยั่งยืน เวลาเลือกตั้งทีไร ผมมักได้ยินคำว่า ห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียง มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะการซื้อสิทธิ์ขายเสียง คือการทำลายอนาคตของท้องถิ่น แบบตั้งแต่รากฐานเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผิดกฎหมาย แต่ทำให้บ้านเราไม่ได้คนดีมาทำงานให้ประชาชน ถ้าเรารักประเทศไทยต้องไปเลือกตั้ง
แล้วอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นซื้อเสียง ผมขอแบบชัดๆเลยครับ
ง่ายๆเลยค่ะ ทั้งให้เงิน แจกของ ลดแลกแจกแถม ชวนให้เลือกหรือไม่เลือก จ่ายค่ารถ ค่าข้าว ค่าตอบแทนต่างๆ ข่มขู่ บังคับ หรือหลอกลวงประชาชน ทั้งหมดนี้ผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
โทษหนักไหมครับ
หนักมากค่ะ มีทั้งโทษจำคุก ปรับ และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหลายปี แถมถ้าผู้สมัครเกี่ยวข้อง ก็ถึงขั้นต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ผู้สมัครมีความผิดตามกฎหมาย
แล้วถ้ามีคนมาชวนรับเงินแล้วไปเลือกใครก็ได้แบบนี้ล่ะครับ
ผิดค่ะ แค่รับก็ผิด รับไม่ได้ทุกกรณี เงินซื้ออนาคตและศักดิ์ศรีของเราไม่ได้
แล้วถ้าประชาชนเห็นการซื้อเสียงจริงๆควรทำยังไงครับ
แจ้งกกตทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เราต้องรวมพลัง อย่าเพิกเฉยต่อเรื่องผิดกฎหมายกันค่ะ เพราะความจริงครั้งหนึ่งอาจหยุดการทุจริตทั้งพื้นที่ได้เลย การไม่ขายเสียงคือการปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเรา ประเทศของเรา และทำให้ท้องถิ่นเดินหน้าไปด้วยคนที่ประชาชนเลือกด้วยความหวัง ไม่ใช่เพราะเงินค่ะ
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
อย่าลืมนะคะเรื่องของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ค่ะพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงของรายการเกาะติดการเลือกตั้งอบต.ค่ะซึ่งสนับสนุนโดยสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดปัตตานีค่ะกับดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะมาติดตามกันนะคะสำหรับความพร้อมก่อนการเลือกตั้งอบต.ค่ะ พี่น้องประชาชนนะคะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอบต.นะคะในท้องที่ของท่านนะคะตอนนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งอบต.ได้นะคะสามารถทำได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะสามารถ search ข้อมูลขึ้นมานะคะตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งอบต.ค่ะและใส่เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะของกกต.นะคะสามารถที่จะตรวจสอบทางออฟไลน์ก็ได้นะคะในห้วง ก่อนวันเลือกตั้งนะคะ ยี่สิบห้า วันก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสามารถดูชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะที่ที่ว่าการอำเภอหรือที่ทำการอบต.ค่ะหรือที่บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่ที่มีการเลือกตั้งซึ่งหากเป็นก่อนวันเลือกตั้งนะคะไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้จากเอกสารที่จะส่งมาอย่างเจ้าบ้านค่ะถ้าหากว่าท่านมีการตรวจสอบรายชื่อแล้วไม่พบว่าตนเองมีชื่อนะคะหรือว่าตรวจสอบแล้วไม่มีชื่อตนเองเนี่ยอยู่ในบัญชีรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้รีบยื่นคำร้องนะคะต่อนายทะเบียนอบต.เพื่อขอเพิ่มชื่อก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันหรือไม่เกินวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ท่านทราบหรือไม่นะคะว่าการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้นะคะเรารับบัตรสองใบนะคะก็คือกาบัตรสองใบเลือกใบหนึ่งก็จะเลือกนายกอบต.แล้วก็อีกใบก็จะเลือกสอบต.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะแต่ว่าจะยกเว้นบางอบต.นะคะที่นายกชิงลาออกก่อนครบวาระก็จะเลือกตั้งนะคะก็จะ เอ่อเลือกได้แค่บัตรเดียวนะใบเดียวก็คือสมาชิกสอบต.นั่นเองค่ะดังนั้นเลือกตั้งอบต.กาบัตรสองใบนะคะยกเว้นจังหวัดที่เลือกนายกอบต.ไปแล้วก่อนวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่นนายกที่มีการลาออกก่อนครบวาระนะคะการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า กาบัตรเลือกตั้งนะคะก็จะแค่หนึ่งใบนะคะนั่นก็คือจะเลือกสอบต.ค่ะดังนั้นให้ตรวจสอบนะคะในท้องที่ของท่านนะคะที่ทะเบียนท่านตั้งอยู่ในอบต.นะคะว่าท่านเลือกทั้งนายกและก็เลือกสมาชิกนะคะถ้า พื้นที่ใดนะคะ เลือกทั้งสองเนี่ยก็จะได้รับบัตรสองใบค่ะดังนั้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ที่หน่วยเลือกตั้งของท่านตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ขั้นตอนหลักสำคัญเลยนะคะก็คือตรวจสอบรายชื่อนะคะแล้วก็ลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้นะคะที่หน้าที่เลือกตั้งยื่นหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการเลือกตั้งนะคะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ค่ะหรือหลักฐานอื่นใดนะคะของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่ออกให้ที่มีรูปถ่ายแล้วก็มีเลขประจำตัวประชาชนเช่นใบขับขี่หรือพาสปอร์ตก็สามารถใช้ได้รับบัตรเลือกตั้งค่ะโดยให้ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงที่บริเวณต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะคะใบหนึ่งสำหรับเลือกนายกอบต.แล้วก็อีกใบหนึ่งสำหรับเลือกสอบต.ค่ะจากนั้นก็เข้าคูหานะคะลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะคะลงในช่องที่กำหนดบัตรเลือกตั้งนายกอบต.ก็จะเลือกผู้สมัครได้เพียงหนึ่งคนยกเว้นอบต.ใดที่นายกอบต.ลาออกก่อนครบวาระสี่ปีและเลือกนายกอบต.ไปแล้วก็จะไม่ได้รับบัตรในส่วนนี้ แต่บัตรเลือกสอบต.นะคะก็จะเลือกผู้สมัครได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นๆโดยสามารถเลือกน้อยกว่าได้แต่เลือกมากกว่าไม่ได้นะคะจากนั้นก็นำบัตรเลือกตั้งพับเรียบร้อยหย่อนลงไปในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวท่านเองค่ะสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะในการเลือกตั้งอบต.ก็คือจะไม่มีการเลือกตั้งนอกเขต หรือการใช้สิทธิ์เลือกล่วงหน้าอันนี้จะไม่เหมือนกับการเลือกตั้งโดยทั่วไประดับประเทศนะคะที่เป็นการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องเดินทางกลับไป ยังภูมิลำเนาของตนเพื่อไปเลือกตั้งอบต.เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าในวันเลือกตั้ง สิบเอ็ด มกราคมปี หกเก้า ท่านไม่สะดวกไปเลือกอบต.นะคะที่ภูมิลำเนาเดิมของท่านเนี่ยก็อย่าลืมนะคะเรื่องของการแจ้งเป็นการแจ้งเหตุที่ท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ทางการเมืองซึ่งทางกกต.ก็จะแจ้งนะคะว่ากรณี ไม่ได้ไปเลือกตั้งอบต.อย่าลืมแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เจ็ดวันก่อนการเลือกตั้งและเจ็ดวันหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วนะคะการไม่ไปเลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุเนี่ยระวังเสียสิทธิ์ทางการเมืองสองปีค่ะก็คือสิทธิ์อะไรบ้างก็คือสิทธิ์สมัครสส สวสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสิทธิ์ในการเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะนี่ก็คือสิทธิ์เป็นสิทธิ์ทางการเมืองของท่านนะคะ สองปีด้วยกันนะคะก็คือถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปเลือกอบต.ในคราวนี้แล้วท่านไม่ได้ไปแจ้งเหตุเนี่ยจะเสียสิทธิ์ทางการเมืองถึงสองปีเลยทีเดียวนะคะวิธีการแจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกอบต.ทำได้อย่างไรบ้างนะคะก็คือผ่านแอป Smart Vote นะคะสแกนเข้าไปได้เลยนะคะหรือที่เว็บไซต์นะคะหรือหรือทำเป็นหนังสือนะคะยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่นด้วยตนเองนะคะหรือว่าส่งทางไปรษณีย์ก็สามารถทำได้ หากไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะสามารถแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้งหรือ เจ็ด วันหลังวันเลือกตั้งอันนี้ให้จำให้แม่นๆนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็จะกำหนดเหตุนะมีเหตุใดบ้างไม่ใช่อยู่ๆเออฉันไม่อยากไปเฉยๆนี่ก็คือ ไม่ได้นะคะก็คือเหตุที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็จะมีค่ะอย่างเช่นกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลเจ็บป่วยนะคะไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพนะคะหรือผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรหรือว่ามีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งและมีเหตุสุดวิสัยค่ะหรือเหตุอื่นที่กกต.ได้กำหนดอันนี้ก็คือเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็ให้แจ้งเหตุด้วยนะคะว่าเพราะสาเหตุใดนะคะต้องแจ้งภายในช่วงเวลาที่กำหนดนะคะอย่าลืมค่ะช่องทางแรกก็คือออนไลน์นะคะที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Smartphone Smart Vote นะคะซึ่งจัดทำโดยกกต.นะคะสามารถดูวิธีการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นบทบาทสำคัญเป็นหน้าที่สำคัญของเราทุกคนที่จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องกลับไปเลือกในภูมิลำเนาที่ท่านมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเลือกตั้งของอบต.เท่านั้นนะคะ สำหรับจังหวัดปัตตานีของเราค่ะ จะมีการเลือกตั้งอบต.รวม แปดสิบสาม แห่งด้วยกัน จะมีในพื้นที่อำเภอใดบ้างนะคะ ในหน่วยเลือกตั้งใดบ้าง เราจะได้กลับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ และอย่าลืมค่ะ บทบาทอำนาจหน้าที่ของอบต.ทั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.นะคะ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นนายกเนี่ยแน่นอนว่าเราคือผู้บริหาร ดังนั้นคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะ คุณสมบัติสำคัญเลยของผู้ที่จะสมัคร ลงผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะ เป็นนายกอบต.นะคะ มีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี โดยการ นับถึงวันเลือกตั้งนะคะ สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ในเขต ที่มีการเลือกตั้งนะคะ ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะคะ นับถึงวัน สมัครรับเลือกตั้งค่ะ อันนี้ที่สำคัญก็คือจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามที่กำหนด และไม่ถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งตามกฎหมายที่กำหนดด้วย ส่วนผู้ที่สมัครนะคะ สมาชิกอบต.นะคะ สมัครรับเลือกตั้ง มีคุณสมบัติอย่างไร อันดับแรกเลยค่ะ สัญชาติไทยโดยการเกิด อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สำเร็จการศึกษานะคะ อันนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดเรื่องของวุฒิการศึกษานะคะ สำหรับผู้ที่สมัครในตำแหน่ง สมัครรับเลือกตั้งนะคะ เป็นสมาชิกอบต.นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันสมัครนะคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งสำหรับนายกอบต.แล้วก็สมาชิกอบต.ค่ะ ซึ่งในส่วนของการเลือกตั้งนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความรู้นะคะ ในเรื่องของเขตเลือกตั้งนะคะ ให้มีสอบต.ได้หกคน ถ้ามีสองเขตเลือกตั้งก็จะมีสอบต.ได้เขตละ เขตเลือกตั้งละสามคนนะคะ ส่วนถ้ามีสามเขตเลือกตั้งก็จะมีสอบต.ได้เขตเลือกตั้งละสองคนนะคะ ส่วนถ้ามีสี่เขตเลือกตั้งก็จะมีสอบต.ได้เขตละหนึ่งคน แล้วก็จะเพิ่มนะคะ สำหรับเขตเลือกตั้งจำนวนราษฎรมากที่สุดนะคะ สองเขตเลือกตั้งแรกให้เลือกผู้สมัครได้อีกเขตเลือกตั้งละหนึ่งคนนะคะ ส่วนถ้ามีห้าเขตเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีสอบต.ได้เขตเลือกตั้งละหนึ่งคน แล้วก็เพิ่มให้เขตเลือกตั้งที่มีจำนวนราษฎรมากที่สุดให้เลือกผู้สมัครได้อีกหนึ่งคนนะคะ ดังนั้น หนึ่งเขตก็เลือกได้ หก คนเลยทีเดียวนะคะได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะเราก็จะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะและท่านสามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะที่จะสามารถตรวจสอบเรื่องของรายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอบต.นะคะแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นการออกเสียงประชามติการเลือกตั้งสสการเลือกตั้งสวรวมทั้ง กฎหมายข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆสามารถเข้าไปได้ในแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับทุกท่านในการเตรียมความพร้อมก่อนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะส่วนไทม์ไลน์ในปีหกเก้านี้นะคะในช่วงปลาย ปลายปีนี้นะคะยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมจะเป็นช่วงของการเปิดรับสมัครสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะจากนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องสสนะคะเดี๋ยวเราไว้ค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราโฟกัสเรื่องของอบต.กันก่อนนะคะสำหรับในช่วงของรายการร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังรายการนะคะกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับการเกาะติดการเลือกตั้งอบต.อย่าลืมนะคะ ทุกท่านมีสิทธิ์เลือกนะคะเป็นการกำหนดอนาคตของชุมชนท้องถิ่นของเราค่ะและกลับมาพบกับรายการร่วมแรงร่วมใจกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านครับใกล้ถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆที่หลายคนชอบถามว่าบัตรเลือกตั้งสีอะไรใช้ทำอะไรบ้างมาฟังกันเลยครับ บัตรเลือกตั้งมีสองสี สองใบ บัตรสีเขียวใช้เลือกสมาชิกสภาอบต.บัตรสีชมพูใช้เลือกนายกอบต.ทั้งสองใบใช้เวลาเดียวกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาอย่าสับสนตรวจตราบัตรให้ดีแล้วกากบาทให้ชัดอย่าขีดอย่าขยำอย่าเขียนเพิ่มเดี๋ยวจะกลายเป็นบัตรเสียไม่รู้ตัวนะ จำง่ายๆเขียวเลือกสมาชิกสภาชมพูเลือกนายก ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันทั้งตำบลเพราะเสียงของคุณสร้างอนาคตดีๆให้บ้านเราได้จริงๆสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
การเลือกตั้งคือหัวใจของระบอบประชาธิปไตย และเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน ในฐานะประชาชนควรเตรียมความพร้อมก่อนไปเลือกตั้ง เพื่อให้การใช้สิทธิเลือกตั้งของเรานั้นถูกต้อง และมีความหมายอย่างแท้จริง อีกไม่กี่วันก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับ ผมต้องเตรียมตัวยังไงให้ไม่พลาด ตื่นเต้นมาก เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของผมเลย
เริ่มจากสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เช็คสิทธิ์ของตัวเองให้ชัดเจน ตรวจชื่อในบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อำเภอ อบต หรือเว็บไซต์กกต หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ถ้าชื่อตกหล่นหรือสะกดผิด ต้องแก้ไขก่อนวันเลือกตั้ง อย่างน้อย สิบ วัน ไม่อย่างนั้นอาจเสียสิทธิ์ไปแบบน่าเสียดายมาก
แล้วเมื่อถึงวันเลือกตั้งแล้วครับ
ตรงเวลานะคะ เขาเริ่มเปิดให้เราไปเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็น พอไปถึงหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ อย่าลืมตรวจสอบลำดับชื่อที่ป้ายหน้าหน่วยเลือกตั้ง เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม บัตรหมดอายุก็ยังใช้ได้ หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่าย และมีเลขประจำตัวประชาชน และต้องไม่หมดอายุ สามารถใช้ได้ค่ะ
แล้วตอนทำเครื่องหมายในคูหานี่ มีอะไรต้องห้ามทำเด็ดขาดไหมครับ
มีค่ะ ใช้ปากกาของหน่วยเลือกตั้งที่จัดไว้ให้ กากบาทชัดๆ ในช่องทำเครื่องหมาย ซึ่งเป็นหมายเลขผู้สมัครที่ต้องการจะเลือก ห้ามเขียนเพิ่ม ห้ามขีด ห้ามวาด เพราะนั่นคือบัตรเสีย แล้วคะแนนของคุณจะไม่มีความหมาย พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อย แล้วหย่อนลงหีบด้วยมือของคุณเองค่ะ
ฟังดูจริงจังสุดๆเลยครับ
เพราะนี่คือเสียงของเรา คือพลังของบ้านเรา เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปใช้สิทธิ์อย่างสมศักดิ์ศรีของเราค่ะ ขอย้ำ ถ้าสงสัยว่าจะกากบาทอย่างไร หรือบัตรเลือกตั้งประเภทไหน เลือกนายกอบต.หรือสมาชิกอบต.สามารถสอบถามกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้
เข้าใจแล้วพร้อมที่จะไปเลือกตั้งแล้วครับ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
ทุกคนรู้ไหมว่าบัตรเลือกตั้งแต่ละใบมีค่ามากกว่าที่คิด อย่าให้เสียงของคุณหายไปเพราะบัตรเสีย พร้อมใจกันไปเลือกตั้งแบบถูกต้อง ด้วยการกากบาทบัตรดีลดบัตรเสียกัน ก่อนกากบาทอย่าลืมดูข้อมูลผู้สมัครหน้าหน่วยเลือกตั้งว่าหมายเลขอะไร บัตรเลือกตั้งนายกอบตหรือสมาชิกอบตบัตรสีอะไร ดูให้ดีอย่าจำสลับกัน แล้วใช้ปากกากากบาทในช่องทำเครื่องหมายจำให้แม่นก่อนที่จะกากบาท อย่าลืมนายกอบตเลือกได้คนเดียว สมาชิกอบตเลือกได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมี ห้ามขีดเพลิน ห้ามฉีกบัตร ห้ามเขียนอย่างอื่นลงในบัตรเลือกตั้งโดยเด็ดขาด ไม่งั้นจะกลายเป็นบัตรเสียทันที บัตรดีหนึ่งใบคือเสียงสุจริตหนึ่งเสียง ร่วมสร้างอนาคตตำบลของเรา ด้วยการกากบาทบัตรดี ลดบัตรเสีย สะอาด เที่ยงธรรม พร้อมลุย สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
พี่น้องประชาชนครับ รู้หรือไม่ว่า สิทธิการเลือกตั้ง คือสิทธิทางการเมืองที่สำคัญของคนไทยทุกคน ทุกเสียงของพี่น้องประชาชนมีความหมาย ที่สำคัญจะต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพื่อพัฒนาบ้านของเราให้ยั่งยืน เวลาเลือกตั้งทีไร ผมมักได้ยินคำว่า ห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียง มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะการซื้อสิทธิ์ขายเสียง คือการทำลายอนาคตของท้องถิ่นแบบตั้งแต่รากฐานเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผิดกฎหมาย แต่ทำให้บ้านเราไม่ได้คนดีมาทำงานให้ประชาชน ถ้าเรารักประเทศไทยต้องไปเลือกตั้ง
แล้วอะไรบ้างที่ถือว่าเป็นซื้อเสียง ผมขอแบบชัดๆเลยครับ
ง่ายๆเลยค่ะ ทั้งให้เงิน แจกของ ลดแลกแจกแถม ชวนให้เลือกหรือไม่เลือก จ่ายค่ารถ ค่าข้าว ค่าตอบแทนต่างๆ ข่มขู่ บังคับ หรือหลอกลวงประชาชน ทั้งหมดนี้ผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
โทษหนักไหมครับ
หนักมากค่ะ มีทั้งโทษจำคุก ปรับ และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหลายปี แถมถ้าผู้สมัครเกี่ยวข้อง ก็ถึงขั้นต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ผู้สมัครมีความผิดตามกฎหมาย
แล้วถ้ามีคนมาชวนรับเงินแล้วไปเลือกใครก็ได้แบบนี้ล่ะครับ
ผิดค่ะ แค่รับก็ผิด รับไม่ได้ทุกกรณี เงินซื้ออนาคตและศักดิ์ศรีของเราไม่ได้
แล้วถ้าประชาชนเห็นการซื้อเสียงจริงๆควรทำยังไงครับ
แจ้งกกตทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เราต้องรวมพลัง อย่าเพิกเฉยต่อเรื่องผิดกฎหมายกันค่ะ เพราะความจริงครั้งหนึ่งอาจหยุดการทุจริตทั้งพื้นที่ได้เลย การไม่ขายเสียงคือการปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเรา ประเทศของเรา และทำให้ท้องถิ่นเดินหน้าไปด้วยคนที่ประชาชนเลือกด้วยความหวัง ไม่ใช่เพราะเงินค่ะ
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ร่วมเรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์